พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลกล่าวถึงวิธีที่บุคคลคนหนึ่งจะถูกทำให้ชอบธรรม หรือได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ หรือทำให้ได้รับความรอดนั้น เป็นไปจากการที่เขามีความเชื่อในพระเยซูเจ้านั่นเอง จึงไม่มีวิธีใดหรือบุคคลใดๆจะทำให้ใครสักคนพบความรอด คริสตชนชาวยิวที่เรียกร้องให้นำธรรมบัญญัติของโมเสสกลับมาเป็นพื้นฐานสำหรับการมีชีวิตร่วมกับพระเจ้าจึงไม่ใช่ความจริง ในอดีตความเที่ยงธรรมของพระเจ้า ปรากฏให้เห็นผ่านทางการดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติ ความชอบธรรมของใครคนหนึ่ง จึงหมายถึงความดีโดยธรรมชาติและความรักอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระเจ้า ที่ประทานให้แก่มนุษย์คนนั้น ความชอบธรรมจึงเป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้ ซึ่งการประทานที่มีค่าสูงสุด คือการประทานพระเยซูเจ้า ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนได้รับความชอบธรรมได้ อาศัยความเชื่อในพระองค์ ไม่ใช่ขึ้นกับการปฏิบัติตามพระบัญญัติ การที่มนุษย์ทำบาปจึงทำให้เขาขาดพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า ที่หมายถึงการไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญของพระเจ้าอย่างเพียงพอ แต่พระเจ้าทรงทำให้พวกเขากลับเป็นผู้ชอบธรรมได้ และพระองค์ไม่ได้ประทานโอกาสนี้แก่ชาวยิวเท่านั้น แต่ยังทรงประทานแก่คนต่างชาติด้วย ความรักของพระเจ้านั้นไม่จำกัดเพียงคนกลุ่มใดเท่านั้น แต่ทรงมีสำหรับมนุษย์ทุกคนที่มีความเชื่อในพระเยซูเจ้าด้วย เพราะพระเจ้าประทานพระเยซูเจ้ามาไถ่บาปสำหรับมนุษย์ทั้งมวล พระองค์เป็นพระเจ้าสำหรับทุกคน เรื่องนี้จึงเป็นความจริงที่คริสตชนทุกคนต้องทำความเข้าใจ เพื่อจะทำให้มนุษย์ทุกคนได้รู้ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อครารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี
ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า